สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ลุงพลทั้งหลายนะคะ จะมีดราม่าอะไรเกี่ยวกับเงินทำบุญ ที่หมู่บ้านกกอกอีกนะคะดราม่ามาสองวันแล้วตั้งแต่วันที่ วันที่สิบเอ็ด มีคนเรียอะไร เอาเงินไปทำบุญ ความหวังดีเป็นหวังร้ายนะคะ มาฟังป้าคำใส ขอฟังคลิปอาจารย์ เสนศรีนครินทร์หน่อยค่ะนะนะคะ พูดออกเสียงก็ไม่ค่อยถูกนะคะ เปิดคลิปท่าน เปิดคลิปคุณดูทุกวันเลยนะคะ
ร้อนมากเลยเห็น นักข่าวมาบ้านนี่ก็ไม่รู้ให้
มานั่งฟังกันนะคะ
ให้ความจริงแล้วก็ไม่รู้เขาจะพูดความจริงตรงเป๊ะๆเหมือน ป้าคำใสพูดหรือเปล่าเนาะกังวล ไม่รู้จะ พูดเหมือนที่ป้าคำใสพูดหรือยังหรือว่าจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างอื่นเนาะคิดแล้วก็ร้อนร้อนมากเลย ทำบุญนี่ก็อยากทำบุญให้หลานไม่มีเวลาไปก็พอเขาว่าใครอยากทำบุญก็ทำก็ไปทำร้อยหนึ่งเมื่อวานนี้ก็มีประเด็นว่าเขาไปแจ้งความอยู่ที่ ประเด็นว่าเขาไปแจ้งความอยู่ที่ สถานีสพทกกตูม สถานีสพทกกตูม
ป้าคำใสเดือดป้าคำใสเดือด
ไม่รู้
เด็ดมากเลยคลิปนี้ เข้าไปดูกันนะคะ
ไม่รู้ขายของก็ไม่ได้ แล้วก็ ยังมีประเด็นอีกทำดีไม่ได้ดี จะทำยังไงเนาะ สาธุปู่ปริกิต ถ้าป้าคำใสเกิดชาติหน้า ขอให้ป้าคำใส จงเป็นคนรวยทำอะไรก็ได้ คิดดีก็จะได้ดีเนาะปู่เนาะถ้าคิดร้ายก็ย้อนกลับหาเขาเด้อ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มโชคให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเม
อึดอั้นตันใจมาก ขอปู่ช่วยแล้ว ขอให้ปู่มีปาฏิหาริย์หน่อย
ตตา ปกป้อง คุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวา
ออกปาฏิหาริย์สักทีเถอะรอมานานละ
ให้มา บันดล
หวังดีว่าจะทำบุญให้หลานแล้วก็มีนู่นมีนี่มี ฝั่งนู้นฝั่งนี้ป้าคำใสอยากให้มันมี ฝั่งเดียวมีกลุ่มเดียวแต่ก่อนก็ยังอยู่ดีมีสุข แต่มาบาดนี้แล้วก็โอ้ยทำอะไร หน้าบ้านลุงพลนี้ทำอะไรผิดหมด ต่อไปนี้อาจจะ ไปเข้าห้อง น้ำก็ต้องไปรายงานแล้วว่าวันนี้ป้าคำใสเข้าห้องน้ำสองครั้ง คงจะเป็นอย่างนั้นก็ไม่ทราบ เดี๋ยวนี้ทำอะไรผิดหมด แม้แต่กินข้าวก็ เขาจะกำหนดว่าวันนี้ป้าคำใสต้องกินข้าวเปล่าป้าคำใสก็จะทำอย่างนั้นนะคะแต่ว่าขอร้องค่ะอย่าให้มีประเด็นมาก ทำบุญ หวังดีก็กลายเป็นร้ายวู้คนนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ ว้ายขอร้อง เทวดาเจ้าขา จงไปบันดลบันดาลจิตใจเขาหน่อยว่า ให้เขาคิดบวกหน่อย เขาหวังดีก็อย่าให้ว่า เขาคิดไม่ดี ไม่มีใครจะหาเงินหาทองด้วยชื่อน้องสวรรค์ ไม่ใช่ว่าอยากหาเงินขายผ้าก็ไม่ได้ก็ไปหาหน่อไม้กิน ไปหาซ่อนหาอะไรกินไม่ได้คิดเลยว่า จะหาเงินแบบที่ว่าหลังไม่หลังมือไม่เคยได้ยินค่ะไม่เคยคิดค่ะ สาธุ ขอให้ไปบันดลจิตบันดลใจคนที่คิด ลบตลอด เราคิดบวกตลอด แต่ว่าได้ลบตลอด ทำไมถึงเป็นอย่างนี้เนาะบ้านกกอกนี้แต่ก่อนก็อยู่ดีมีสุข ผิดกัน เถียงกัน ตีกันนี่ก็ แป๊บเดียวก็หายค่ะกินตำมะละกอลูกเดียวก็หาย ยังให้อภัยกันอันนี้โอ้ยเอาตลอด ไม่รู้เป็นไม่รู้ว่าเหมือนยุงตีกันนะคะป้าคำใส คิดว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ คงจะมีคนตอมใจตายละค่ะขอร้องหยุดแค่นี้นะคะ อย่าให้มันมีอีกค่ะ เราทำดีก็ขอให้ได้ดีค่ะ ต่อ
ก็นี่แหละนะคะ เข้าไปดูนะคะคลิปของ คุณเสนศรีนครินทร์ ป้าคำใสเดือดเลยนะคะ ก็จับใจความได้คือ การทำบุญ เขาเป็นพี่น้องกันป้าคำใสนี่ก็เป็นญาติตาชาญนะคะอันที่จริงหมู่บ้านนี้ก็เป็นพี่น้องกันหมด เขาก็อยากจะไปทำบุญร่วมกันไปช่วยตาชาญเห็นตาชาญมา มาที่ลานพญานาคแกมาทุกวันอยู่แล้วไง แกก็จะพูดว่าเออเดี๋ยววันถึงวันที่สิบเอ็ดนี่ จะไปทำจะไปทำบุญให้น้องจะไปทำบุญให้น้องแกพูดป้าดูคลิปทุกวันนะดูแทบทุกคนเลย ดูแทบทุกคนทุกคลิปเลยนะ แกก็จะไปทำบุญให้น้องแกก็เข้าบ้านป้าแตนแกก็บอกว่าเออเดี๋ยวชวนน้ำมนต์น้องออมไปทำบุญให้น้อง อะไรแกก็พูดอยู่ตั้งแต่ก่อนนะ แต่ก่อนวันที่สิบเอ็ด แกจะพูดอยู่ประจำคนแถวนั้นก็คงจะได้ยิน ลุงจิมมี่ก็คงจะว่าเออ ถึงวันที่สิบเอ็ดแล้วก็จะไปเรียอะไรเอาเงินให้ตาชาญ แต่นี่ไอ้พวกที่เขาค่อยจ้องจับผิดอยู่ไง เขาก็ เลยเอามาเป็นประเด็น อันที่จริงถ้าดูคลิปเนี่ยมันไม่ได้ถ้าดูให้จบมันมันแค่คนในกลุ่ม YouTube มันไม่ได้คนนอกคนอะไร มันไม่ได้เปิดรับบริจาคแบบนั้นเขาเอาเงินสด ที่ที่ใส่อะ ที่ทำบุญกันนะคนละร้อยคนละห้าสิบคนละห้าร้อยอะไรนั่น ก็มีหลายช่องเลยก็ได้เงินประมาณสี่พันกว่าเกือบห้าพันอะไรประมาณนั้นขาดหกบาทหรือไงเนี่ย ก็ทำบุญ นะคะ อันที่จริงอันที่จริงที่ แม่น้องเขาขนาดจะไปแจ้งความมันใช่ความคิดของแม่เขาหรือเปล่าคนเดียวหรือว่ามันเป็นคนที่เขายุยงมาหรือเปล่า คนที่เขาอยากให้หมู่บ้านแตกแยก มันไม่น่าจะไปฟังคนอื่นมันเป็นกลลวงเขาหรือเปล่า อันที่จริงแม่น้องพ่อน้องน่ะเขาควรจะ สงบจิตสงบใจได้แล้ว อย่าไปคิด ไม่รู้ป้าพูดไม่ถูกเลย ถ้าเขา เข้าใจในความรู้สึกที่เราเสียลูก เข้าใจแต่ระยะเวลามันผ่านมาปีนึงแล้วแล้วมันก็เป็นญาติพี่น้องกันป้าตรงป้าแตนอะไรนะเขาก็เป็นพี่น้องกันนะน้าต่ายเขาเข้ามาแล้วเพียงแต่เรา พ่อแม่ก็อยากให้ลูกดีกัน อันที่จริงถ้าเรายังทำใจดีดีไม่ได้เรายังโมโหหรือยังคิดว่าเป็นลุงพลอยู่ ก็อยู่เฉยๆไม่ต้องไปสร้างกระแสไม่ต้องไปอะไรแล้วแล้วก็คงให้ให้ตำรวจเขาจัดการไป ให้เจ้าตำรวจเขาจัดการไปถ้าเป็นลุงพลก็ให้ตำรวจจับไปถ้าเขาสืบพยานได้อะไรกัน ถ้ามันสืบไม่ได้ก็อย่าไปอะไรกันนักหนา เนี่ยเห็นตาชาญยายสมควร เครียด กับเรื่องนี้เห็นแกไม่สบายนะตาชาญแกไม่สบายนะ ยายสมควรก็เหนื่อยๆ เห็นน้าตรงน้าต่ายอะไรไปเยี่ยมนะ ไม่ต้องไปอาฆาตแค้นกันแล้วลุงพลนะก็ปล่อยเขาไปเถอะ ไอ้เรื่องเล็กเรื่องน้อยนี่ก็ มันเป็นคนนอกเข้าไปยุยง ไปจับเขาไปหมดไงไปให้คนทางในเขาทะเลาะกัน เนี่ยก็เหมือนป้าคำใสแกระบายมันนะ เรื่องเล็กเรื่องน้อยเนี่ยจ้องกันไปหมด จ้องจะไปจับ เหมือนกับไอ้เรื่องเทปูนเลยก็มีคนไปแจ้ง จริงๆ เอฟ ซี ตรงนี้ก็ขันคืนขัดข้องเหมือนกันนะอย่างป้าเนี่ยเห็นดูนะ ฝั่งของ ลุงพลเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่ วุ่นวายกันตลอด แต่ไอ้ฝั่งนู้นน่ะ ไอ้เรื่องที่ แจ้งความเท็จยกฟ้องเรื่อง พระชินราช คุณพอคุณเพอเนี่ยนะเรื่องมันไปถึงไหนนะกล่องดำไม่รู้เรื่องมันไปถึงไหน มันยังไม่สะใจ เอฟ ซี เลย เอฟ ซี ติดตามอยู่ นะคะฝากให้ทนายสมเกียรติด้วยนะคะ ว่า ก็ต้องทำเขามั่ง ไม่ใช่ครับเราโดนกระทำอย่างเดียว เราจะโหสีได้ก็ คนเรามันก็ต้องมีอะไรสั่งสอนมั่ง แล้วก็ ไอ้ฝั่งต่างจังหวัดนะก็ สงบจิตโหสีเขาได้แล้วไม่ต้องมาจองเวรให้ครอบครัวให้ คนหมู่บ้านกกอกเขาอยู่ร่มเย็นเป็นสุข อย่ามายุแยงแต่แกงล่วงให้เขาตีกันเลย ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำมาหากินกันไป บางคนคนในหมู่บ้านเดียวกันน่ะ บางคนมันก็ไม่ได้มันไม่แฮปปี้ไงเห็นลุงพลมีเงินน่ะ ความอิจฉา ความอิจฉามันทำให้เป็นเหตุทุกเรื่องอ่ะ เห็นลุงพลดีขึ้นกว่าเดิมมีเงินขึ้น อืม ถ้าอิจฉาเงี้ยระวังนะไปนรกสุมอกนะ สุดท้ายนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก ก็ขอให้หมู่บ้านกกอกให้กลับมาเหมือนเดิม นะคะให้ตาชาญหายไวๆ จบข่าว